คิดว่าเครื่องมือหนึ่งถ้าไม่ดูกล่องอะถ้าไม่ดูกล่องว่ามันคือสภาพเนี้ยคิดว่าเครื่องใหม่แต่ว่าเป็นเครื่องลูกค้าส่งมา
อืม
turn ดูดิ ดูด้านหน้าดูด้านหน้าโคตรกริบ
เออคิดมาก
เหมือนเครื่องเพิ่งประกอบใหม่แล้วสเปคสูงด้วยน่าจะได้ราคาเยอะอยู่เกือบ 20,000 ได้ turn มาเกือบ 20,000 CPU ไม่ได้เก่าเลยสเปคดีเลย i5 13500 อ่ะการ์ดจอ 4060 อ่ะเคส Corsair 4000D เฮ้ยโหดจริง
เฮ้ยลูกค้าดูแลเครื่องดีเนาะ
เขาประกอบแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเคสมันแพงพอเคสแพงแล้วแบบมันยังไงล่ะมัน clean ตั้งแต่แรกอะแล้วก็แบบแค่เป่าฝุ่นหน่อยมันก็ใหม่แล้วอะไรเงี้ยตัวอย่างที่ดีเวลาประกอบนะถ้าบางทีใช้ไปนานๆพวกเคสถูกอะสีมันจะร่อนเคสถูกเห็นไหมสีมันจะแบบบวมๆอะแสดงว่าเครื่องนี้ลูกค้าน่าจะ
อืม
turn เครื่องใหม่น่าจะแบบ 4-5 หมื่นขึ้นคิดว่าน่าจะ
อืม
4-5 หมื่นขึ้นเพราะว่าเครื่องนี้ถ้าตอนนั้นถ้าประกอบอะก็ราคาก็น่าจะแตะ 4-5 หมื่นเหมือนกัน
มีชุดน้ำด้วยนี่
มีชุดน้ำด้วยใช่แค่เคสก็
ใช่
3,000 กว่า 4,000 แล้ว Corsair 4000D อ่ะ
อืม ไอ้การ์ดจออะไรนะ
การ์ดจอ 4060 การ์ดจอไม่ได้สูงมากแต่
วู้
4060 ตี turn ได้ประมาณ 6,000 แค่การ์ดจอนะ
อืม
เพราะว่า 5060 มือหนึ่งตอนนี้ก็ประมาณหมื่นต้นใช่ไหม
อืม
5060 มือสองก็ประมาณสัก 8-9 พัน ถ้ามือสองเนาะเพราะมือหนึ่งมันแค่หมื่นต้นๆเองเดี๋ยวนี้ตัว 4060 ก็เลยไม่ได้แพงมากละ4060ก็ประมาณ 6,000 ไม่เกิน 6,000 ด้วยซ้ำแต่ถ้าอย่างเงี้ย 6,000 จะมีบอร์ดมีแรม 16โอ้ยว่าไม่ได้ถ้าแรม 32 ก็จะ 20,000 ทะลุ 20,000 เลยนะ
อุ้ยแรม RGB ด้วยนะเนี่ยแรม
แรม RGB ใช่
RGB
Corsair Vengeance RGB แต่มันแค่ 16 กิก8คูณ2นี่ถ้า 32 ทะลุ 20,000 แน่นอนเครื่องเนี้ย
อืม
M2 1 TB ใครที่ส่งเครื่องมา turn นะมีสภาพนี้ได้ราคาดีแน่นอนเนี่ยอย่างเงี้ยเกือบ 20,000 18,400 18,400 ยังรับ turn อยู่ตลอดก็ใครที่มีเครื่องเนี่ยแบบเนี้ยคือมันอาจจะไม่ได้เก่ามากนะแต่มันก็ feel เหมือนโทรศัพท์แหละ
อ่า
ถ้าเปลี่ยนทุกปีราคามันก็ไม่ได้ตกนึกออกไหม
ใช่
หรือว่าทุกปี 2 ปีอะไรเงี้ยเพราะว่าสเปคใหม่มามันดีกว่าเก่าเยอะอย่างเครื่องเนี้ยถ้า 13500 เนี่ยแต่ยังไม่แน่ใจว่าลูกค้าจะไปอัพเป็นอะไรแล้วก็อย่างการ์ดจอ 4060 ใช่ปะถ้าอัพเป็นแบบ 5060 Ti อะไรเงี้ยก็ดีขึ้นมาเยอะแล้วหรือ 5070 อะไรเงี้ยแล้วส่งเครื่องเก่ามา turn เงี้ยอย่างสมมติเนี่ย 18,000 ใช่ไหม turn เครื่องใหม่สัก 48,000อะสมมุตินะ
ก็อืม
ก็จ่ายแค่ 30,000 ก็ลดลงไปเยอะมากนะลดลงไปเยอะมากก็ประมาณนี้ใครที่จะส่งเครื่องเก่ามา
อืม
turn หรือว่ามีเครื่องเก่าอยู่แล้ว อยากได้เครื่องใหม่ลองส่งมาเช็คราคาก่อนได้ว่าเฮ้ยเครื่องเก่าเราจะได้เท่าไหร่แล้วก็แบบเราจะไหวเพิ่มงบที่เท่าไหร่อะไรเงี้ยก็ลองส่งมาเช็คราคาได้ตลอดเลย